สวัสดีครับพบกับช่อง Dadai รีวิวนะครับ คลิปนี้ครับมีของเข้าบ้านชิ้นใหม่มาครับทุกคนแน่เลยอย่างที่ทุกคนเห็นตรงนี้เลยว่ามันคือถุงมือของ Iron Man นั่นเองนะครับ ถุงมือนี้มันเป็นถุงมืออะไรทุกคนก็เป็นถุงมือที่เป็นงาน เอ่อจาก Bucket Set นะครับป๊อปคอร์นจาก Major Cineplex นั่นเองนะครับเขาทำออกมานะครับ ในโอกาสที่ Marvel ครบรอบ แปดสิบห้า ปีนั่นเองนะครับ และอันเนี้ยออกมาเป็นคู่แรกก่อน ถามว่าคู่แรกแล้วทำไมมีอันเดียว เพราะว่าอีกชิ้นหนึ่งก็คืองานนี้ครับนี่เป็นงานแบบ Bucket Set ของ Spider-Man นะครับ ที่มี Spider-Man แล้วก็ Green Goblin อยู่ในเซตเดียวกันเป็นไดโอรามาที่สวยมากนะครับ ตัวนั้นเดี๋ยวถ้า Dadai หามาได้ Dadai จะมาจัดให้ดูกันนะครับส่วนอีกชิ้นหนึ่งที่มาคู่กันก็คือชิ้นนี้เลย ก็คือ Infinity Gauntlet นะครับ เป็นแบบ Nano Gauntlet นะครับ เรียกว่าเป็นมือขวาของ Iron Man ที่ใช้คู่กับเกราะ Mark แปดสิบห้า นะครับ ในภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายเลยนะครับ ก็คือ Avengers นะครับ Endgame นั่นเองนะครับ อย่างที่เราได้ดูกันว่าถุงมือเนี่ยมันเป็นมือข้างขวานะครับ มือข้างขวา โอ้นี่เดี๋ยวไอเทียบให้ดูเลย มือใหญ่เท่ามือจริงเลยนี่ เท่ากับแขนอะไรพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ นี่ถ้าทำใส่เข้าไปในมือได้นี่จะเจ๋งมากเลยนะครับนะ ส่วนถุงมือ Nano Gauntlet แบบนี้นะครับ หาซื้อได้ที่ไหนบอกก่อนเลยไปหาซื้อได้ที่ Major Cineplex ทุกสาขา ถ้าของยังไม่หมดนะครับ ถ้าหมดแล้วเข้าไปที่ Major ในแอปสีส้มเข้าไปดูได้นะครับ ลองไปสอบถามดูก็ได้ว่ายังมีเหลือไหม และความพิเศษของถุงมือ Nano Gauntlet อันนี้นะครับ ก็คือ เปิดไฟได้ทุกคนนี่ เห็นอัญมณีตรงนี้ไหม เดี๋ยวเราจะมาเปิดไฟดูกันนะครับ ว่าไฟจะเป็นยังไงนะครับมา แล้วเราไปแกะถุงกันเลยดีกว่าครับ ตื่นเต้นนะครับ ไป แกะถุงกันออกมาแล้วครับทุกคน ได้ถ่ายจากมุมบนให้ดูกัน <laughs> นี่ก็จะเป็นนิ้วแบบนี้ เราจะดูแต่นิ้วกันไหมล่ะ ไม่ได้ เราก็ต้องดูมุมอื่นกันด้วยนะครับ นี่ลงมาด้านล่างอย่างนี้เลยครับทุกคน นี่อย่างที่ Dadai บอกเลยว่าขนาดของถุงมือเท่ากับแขนจริงนี่เลยครับ อย่างนี้ เท่ากับแขน Dadai เลยนะครับ พอดีเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็นี่ดูก่อนเลย ถุงมือที่มีอัญมณีมาครบเลยนะครับ สี่เม็ด ห้าเม็ด และก็หกเม็ดตรงนี้นะครับ เรียกได้ว่ามีความสวยงามมากแจ่มแล้วตรงนี้ก็ปล่อยพลังได้ด้วย แจ่มมากเลยแถมยังทำท่า ชิคดิวส์ <laughs> เป็นท่าดีดนิ้วอยู่ด้วยนะครับ เออ เจ๋งมากเลยนะครับ นี่แล้วก็ดูตรงท่อนแขนเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสีเงิน สีทองปนอยู่ด้วยนะครับ เนี่ยถือว่ามีความเจ๋งมากเลยนะครับถุงมืออย่างนี้เนี่ยใหญ่ขนาดไหนใหญ่ขนาดเท่าแขนของ dadai เลยนะครับไม่เราไล่ดูจากข้างล่างให้ดูกันอีกทีทุกคน อะไรถ่ายจากมุมบนนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนด้านหลังด้านข้าง dadai หมุนให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะ ความพิเศษของอันเนี้ยนอกจากจะเปิดไฟได้แล้วมันยังแยกชิ้นส่วนได้ด้วย เออ นี่มันถือว่าเจ๋งมากเลยนะครับ และด้านล่างก็มีโลโก้ Celebrating Marvel แปดสิบห้า ปีนะครับ แปดสิบห้า แล้วนรวดเร็วมากเลยนะครับ เป็นการทำของมาเฉลิมฉลอง แปดสิบห้า ปี เอาง่ายๆให้พวกเราซื้อมาสะสมนั่นเองนะครับ และนี่ การันตีเลยว่า Marvel จัดให้นะครับ สั่งให้เลยนี่เราก็รับทำมาเลยนะครับเมเจอร์ และก็ได้ของชิ้นนี้มาอยู่ในมือแล้วนะครับ ถามว่าแล้วมันจะแยกส่วนและเปิดไฟยังไงใช่ไหมนี่dadaiจัดให้ดูเลยครับ ที่แยกส่วนนะครับแหมดึงออกจากกันอย่างนี้เลย ดึงออกจากกันแบบนี้เลยนะครับ ก็จะได้ชิ้นส่วนมาสองชิ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นทีละชิ้นกันก่อน ไปดูชิ้นนี้กันก่อนนะทุกคน ชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นท่อนแขนแบบนี้ นี่ดูอีกทีหนึ่ง หมุนหมุนกันอีกทีหนึ่ง ท่อนนี้นะครับ นี่เขามีตัวล็อกแบบนี้ด้วยนะทุกคน สามารถที่จะไว้ดึงเพื่อปลดล็อกได้นะครับ และก็สามารถที่จะใส่ป๊อปคอร์นในนี้ได้ด้วยนะ วิธีการใส่นะครับก็คือเราต้องแกะ ตรงนี้ออกก่อน อ่าแกะออกมาแล้วนะครับ เราก็จะสามารถที่จะกดตรงนี้ คลิกแล้วก็ดึงเขาออกมา และข้างในก็จะเป็นกลวงๆแบบนี้เอาไว้ใส่ป๊อปคอร์นกินเล่นกันได้นะครับนี่ ข้างในก็จะเป็นนี่เป็นวัสดุแบบ พี วี ซี หมดเลยนะครับทั้งแท่งเลยนะครับนี่ ใส่ป๊อปคอร์นกินเล่นก็ได้ทุกคนอันนี้ดีมากเลยนะครับ มีลูกเล่นเยอะแบบนี้เนี่ยมันสมกับราคาซะหน่อยนะครับ ส่วนราคาเนี่ยแล้วแต่คนจะซื้อเลยแต่ราคาขายก็อยู่ประมาณ ห้าร้อยสามสิบถึงห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ทำออกมาการเฉลิมฉลองของ Marvel เนี่ยทั้งทีนะ มันก็ต้องจัดเต็มกันหน่อยนะครับทุกคน อันนี้เป็นท่อนแขนนะครับ เราไปดูไฮไลท์อันหนึ่งกันนะครับทุกคนไม่ไฮไลท์เลยก็คือมือ มือนี้ดูรายละเอียดกันก่อน นี่ อันนี้เป็น Infinity Stone ของอะไรกันบ้างก็ไม่รู้ทุกคน ใครรู้ว่าชิ้นนี้อะไร นี้อะไร นี่อะไร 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 แล้วก็อันนี้อะไร เดี๋ยวบอกอะไรด้วยอะไรลืมไปหมดแล้ว และดูสีก็ดูไม่เป็นด้วยตาบอดสีนะ ฝากบอกทีนะครับว่าแต่ละเม็ดมันคืออะไรบ้างนะครับ ส่วนของมืออุ้งมือนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบจุดปล่อยพลังตรงนี้ได้นะครับ และเขาก็มีรอยยับรอยเย็บตรงนี้มาด้วยนะ รอยยับมากมาย นิ้วเนี่ยยังมีความยับยับเลยดูดิ เนี่ย นิ้วยังมีความยับเลย เขาใส่ใจรายละเอียดมากนะครับ นี่ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนจุดที่เปิดไฟอยู่ตรงนี้นี่ทุกคน นี่เปิดไฟนะครับ เราก็จะต้องทำการดึงพลาสติกอันนี้ออกก่อน และก็ทำการเปิดไฟสวิตช์ตรงนี้นะครับ เราก็จะดึงเลย นะ ดึงออกมาปุ๊บ เราก็ทำการเปิด สวิตช์ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วเราจะเปิดไฟยังไง เราก็เปิดไฟตรงนี้เลยครับผม ตรงนี้ปุ่มนี้เลย กด นี่ไฟมาแล้วทุกคน นี่เห็นกันไหม นี่ สวยเลย สวยเลย โอ้โห จัดเต็ม ไฟตรงนี้ก็มีนะเห็นไหม ไฟตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี มีมาหมดเลย แล้วปิด อ่า เดี๋ยวถ้าใดลองไปปิดไฟดูนะ ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ นี่นะ ถ้าเราปิดไฟแล้วนะ มันจะเป็นยังไงเราดูกันนะครับ ไฟแบบสวยๆเลย โอ้โห แจ่มจรัสเลยนะครับทุกคน อ่ะ หรี่ให้ดูนิดนึง นี่ ไฟก็จะมานะครับ นี่ มีความสวยงามทุกคน สวยงามมาก เหมาะมากเลยแก่การเก็บสะสมนะครับ อันนี้ แล้วเดี๋ยวเราลองเอาท่อนนี้มาต่อเข้าไปด้วยนะ เป็นไงล่ะ นี่ โอ้โห เรียกได้ว่า เรียกได้ว่าน้ำตาจะไหล มีของแบบนี้อยู่ในบ้านแล้ว มีไฟด้วย นี่ ชี้นิ้วใส่กันเลย ชี้นิ้วใส่กันเลย เราเจอกันแล้ว <laughs> และก็ยังดีดนิ้วได้ด้วยนะครับตรงนี้ นี่เป็นไงล่ะ ท่าดีดนิ้ว เหมือนกันเลยนะครับ โอ้ย จริงๆเลย ใครที่ชื่นชอบ Marvel นะ Iron Man นะ ชอบ Avenger นะ Avenger Endgame นี้นะ ต้องมีเลยนะครับ ของมันต้องมีเลย รีบไปด่วนเลยครับที่เมเจอร์นะครับ รีบสะสมทันทีเลย เรียกว่ารอช้าไม่ได้นะครับทุกคน อ่ะใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ dadai ไว้จัดมาให้ได้ดูอีกนะครับของจากมาเวลยังมีอีกหลายชิ้นนะครับที่จะที่เขาจะทยอยออกมาให้เราได้สะสมกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ dadai รีวิวด้วยนะครับแล้วเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมไปดู short ของ dadai ด้วยนะ แล้วเจอกันนะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ